สแกนเนอร์วัดระดับแบบ 3 มิติหรือ 3D Solid Scanner เป็นเซ็นเซอร์วัดระดับแบบต่อเนื่องที่วัดระดับได้หลายร้อยจุดโดยพลอตทุกจุดกระทบเป็นรูปทรง 3 มิติ ให้สามารถมองเห็นวัสดุได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเรียบ เป็นเหว เป็นหลุมหรือภูเขา วัดคำนวณปริมาตรของวัสดุได้อย่างแม่นยำ สามารถตรวจจับโครงสร้างทรงกรวยของไซโลได้ และตรวจจับการสะสมของวัสดุบริเวณผนังด้านข้างที่เป็น dead stop ที่จะทำให้โครงสร้างไซโลถล่ม สแกนเนอร์วัดระดับแบบ 3D แข็งแรงทนทาน ประกอบด้วยส่วนหัวอิเล็กทรอนิกส์ที่มีจอแสดงผล LCD สำหรับตั้งค่า สามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบ 420 Hard และ RS485 ใช้ทรานสดิวเซอร์ 3 ตัวตรวจและจับสัญญาณเพื่อให้มั่นใจในความแม่นยำ เทคโนโลยี 3 มิติวัดโดยไม่สัมผัสวัสดุ ทำงานต่อเนื่อง โดยใช้เทคโนโลยีอะคูสติกที่สามารถทะลุทะลวงฝุ่น ใช้งานได้ดีกับวัสดุที่มีค่าไดอิเล็กทริกต่ำ สแกนเนอร์วัดระดับแบบ 3 มิติ วัดและแสดงภาพแบบ 3 มิติภายในไซโล คำนวณปริมาตรของวัสดุ ค่า distance สูงต่ำ ค่าเฉลี่ยและค่าตัน ทนทานต่อสภาพอากาศ ทนความร้อนในอุณหภูมิสูงถึง 180 องศาเซลเซียส หากคุณอยู่ในประเทศไทย กรุณาติดต่อเราที่ ceitase.com